ถ่ายตอนนี้ได้ ตอนนั้นบ่ได้ ได้ ได้ ได้ไหม อันนี้เขาเอิ้นลวกเนาะ ลวกเป็ดเนาะ ถอนขน สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มา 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 มากินเป็ดกับแม่เพ็ญจ้า อย่าหัว <laughs> มาลกขนตากแดดเนาะ มาจ้า มา มา มากินเป็ดเด้อจ้า เป็ด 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 เป็ดจักโล 3 โลเนาะ 3 โลกว่า เป็ด 3 โล 6 ขีดมั้ง มาเด้อจ้า มาเด้อ กำลังถอนขนเป็ด <laughs> อันนี้แผนกพ่อครัวเด้อจ้า <laughs> แผนกพ่อครัวจ้า กุ๊ก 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 เฮ็ดหยังยาย <laughs> พี่เบส พี่เบสทำอะไรพี่เบส อันนี้น้อง อันนี้น้อง พี่เบส มาแล้วจ้า มากินเป็ดนะจ้า มานี่อยู่จันทน์จ้า มาจ้า มา <laughs> นี่จ้า นี่ มีอันน้ำเปล่า น้ำเปล่าอย่างเดียว กินน้ำเปล่าอย่างเดียว เอาทักทายนะ สวัสดีกล้องนะ สวัสดีกล้อง สวัสดีครับ อันนี้ช่างอึ่ง อันนี้ช่างหยังเนาะ ลืมชื่อ ช่างเจน มา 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 มากินเป็ดกันเด้อจ้า มีแต่น้ำเปล่าอย่างเดียว เอ้ยเจ๊
มาเด้อ มาเด้อ กินเป็ดนำกันเด้อ
มืดเจ๊ มืด มืดเจ้าจำ
เออ มาเที่ยวกันเด้อ
มาเจ๊ เจ๊ เจ้าอยู่ไสเจ๊
อยู่จันทน์จ้า
มาจ้า มา มา มาหาเจ๊แป้งจ้า จันทบุรี ทางนั้นก็กำลังกินน้ำเปล่าอยู่จ้า เด้อ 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 พ่อครัวคั่วเป็ดสองโตเพิ่นน่ะซอยกันหยุมอยู่ <laughs> ซอยกันหยุมอยู่ <laughs> ซอยกันถอนขนเป็ดอยู่จ้า มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บแน่นอนจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุคน <laughs> เดี๋ยว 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 มันยังเดินอยู่ ฮะ ถ่ายคลิป
อิ่มยังเม็ด อร่อยไหม
แผนกถอนขน แผนกถอน จะใส่อย่างไหน เอาอย่างใส่ ตะไคร้บ่ เอาตะไคร้อันหัวสิงไคร้มาอันใส่เพื่อหยัง
มาฮุกให้มัน
บ่ให้มันดำ บ่ให้มันคาวจังซี่บ่เกี่ยวบ่ โอ้
โอ้อึ้งเนี่ยได้นะอึ้งเสียอะไรเนี่ยเอาตัวละแสนนะนี่ตัวละ60,000นะ50,000นะ
กับแก่เนาะ
ที่50,000
เอ้ยยกให้เนาะ
เท่าไป
มาล่างเหรอยกให้เหรอ
มือบ่ว่าง
เนี่ยเจ๊เลยทำงานอะไร
ทำงานกันทำงานกัน
อ๋อครัวจังคล่อง
พ่อครัวพ่อครัว
มาเนาะทุกคนเนาะหยุดเงี้ยว
เขาเมาหรือว่าวันนี้วันอาทิตย์
อ๋อบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ โอ้จะไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนวันอาทิตย์ยันหมอบ่อยู่อีก
เออ วันอาทิตย์
ไป
วันอาทิตย์บ่ได้ เขาก็หยุด
ลองฉีดมาหน้าวัคซีนนี่เขาสิเป็นอะไร
มันบ่เป็นดอก
เย็นๆเย็นๆ
ฮ้อนแดดฮ้อนแดด
กินบ่ได้ได้ตัว <laughs> ละลายอ๋อตัวรสหวานรับทานง่าย <laughs> เก่ง
มันยังตามมาอยู่เลย
สามคนเลยว่าอึ้ง
4 5
บอกบ่ต้องบ่ต้องยกเลิกยกเลิกได้ว่ายกเลิกจำหน้าให้แล้วก่อน
ตั้งแต่ทางตั้งแต่
ไม่ถึงหัวจะเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ย พี่น้องก็หลายๆจ้ะพี่น้อง มีหอดเกือบแตะ
ไปไหมไปไหนบุญไป
แมงวันอะไรพูด สวยเข้า สวยเข้า สวยเข้าเนาะ
เราเส้นดังเราเส้นดังได้
มาเด้อจ้า มาเด้อ แล้วละจ้า แล้วแล้ว แล้วละจ้า แล้วจ้า
ได้
กินเลยจ้า กินเลย กินเลย กินเลย
เอาทดสอบทดสอบ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
สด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 มืดมันคือมืด มันได้แล้วได้แล้ว กินไหม
ผมไปซ้ำบางกินเจ๊ออกไปออกหมดแล้ว
มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินต้มเป็ดเด้อจ้า แซ่บจ้าแซ่บ มามามา เด้โอ้ ปิดคลิปก่อนนะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินด้วยนะจ้า มาจ้า มา มา มากินลาบเป็ดแซ่บๆจ้า
เออแล้วตรงเนี้ย